สวัสดียามเย็นที่สวนผักตะกร้านะคะ วันนี้น้องก้อยก็ทำการรื้อผักเก่าออกนะคะ เพื่อที่จะลงผักใหม่ลงต้นหอมช่วงหน้าฝนนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องก้อยจะพาไปดูกันเลยว่าน้องก้อยจะทำยังไงกับต้นเก่าบ้างนะคะ อันนี้คือแปลงผักของน้องก้อยนะคะ เป็นแปลงผักตะกร้าทั้งหมดเลยอุ้ยฝั่งนู้นเป็นหอมนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะทำให้ดูเนาะทำมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้เมื่อเช้าก็คือฝนตกนะคะ ตกตกหยุดหยุดเนาะน้องก้อยก็ทำได้ทั้งหมดแปลงหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนเย็นได้อีกสองแปลงนะคะ นี่อันนี้จะเป็นต้นสลัดนะคะ ที่เราทำการเคาะเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยนะคะน้องก้อยก็จะโละออกเลยนะคะ หน้าฝนนี้พี่ๆวางแผนกับการปลูกผักยังไงบ้างคะ ของน้องก้อยน้องก้อยจะปลูกบนเข่งนะคะ เพราะว่าเข่งระบายน้ำได้ดี ฝนตกมายังไงก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชื้นแฉะรากเขานะคะ นี่ส่วนหน้าฝนนี้น้องก้อยก็วางแผนว่าจะปลูกหอมทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเวลาโละก็คือจะถอนออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ดินเก่าในการปลูกเลยนะคะพี่ๆตอนนี้ก็เริ่มเย็นเริ่มมืดแล้ว บรรยากาศตอนเย็นก็คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อเช้าน้องก้อยทำงานวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกน้องก้อยก็เข้าร่มพอฝนหยุดน้องก้อยก็มาทำใหม่จนเสร็จหนึ่งแปลงอ่ะคือแบบ เราก็แบบเอ๊ะ จะได้งานไหมเนาะวันนี้ ตกจนถึงแบบบ่ายๆเนาะพี่ๆเนาะที่สุรินทร์วันนี้นะคะ แถวจังหวัดพี่ๆพี่ๆอยู่จังหวัดอะไรบ้างฝนตกกันบ้างไหมคะ ที่สุรินทร์ตกนะคะตกครึ่งวันเลยวันนี้แล้วก็ตอนเย็นเมื่อกี้เหมือนจะตกมาอีกแต่ว่า ไม่ตกนะคะก็เลยได้ทำงานต่อนะคะ รื้อนะคะ นี่จะให้ดูนะคะ เกือบเสร็จแล้ว เย็นนี้ก็เดี๋ยวทำแปลงนี้ให้เสร็จก็ พักผ่อนแล้วนะคะ น้องก้อยจะเข้าสวนตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะพี่ๆเนาะจะไม่ได้ทำร้ายแบบตัวเองมากนะคะ จะไม่ได้ทำร้ายร่างกายมากเพราะว่าถ้ามันร้อนเราก็เข้าร่มนะคะ แต่ถ้าตอนไหนไม่ร้อนทำงานได้เราก็เข้ามาที่สวนนะคะมาดูแลความเรียบร้อย มาตรวจเช็คน้องๆนะคะ นี่ ปลูกผักบนเข่งก็ดีแบบนี้นะคะพี่ๆดูแลวัชพืชง่ายมากนะคะ อย่างที่เห็นเนาะว่าวัชพืชก็ไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ ตามนี้เลยนะคะตามที่เห็นเลย เวลารื้อก็รื้อแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลูกซ้ำบนดินเดิมได้นะคะถ้าดินถ้าดินกระถางไหนที่มันแบบลดเยอะลดอะไรอย่างเงี้ยลด ลดไปก็เราก็เอาดินใหม่มาเติมแล้วก็ปลูกได้นะคะปลูกได้เลยเหมือนเดิม เนี่ยอันนี้เป็นสลัดนะคะ สลัดเราก็ถอนๆเคาะๆแบบนี้แหละเคาะเอาดิน เนี่ยทานี้วัชพืชนะมันแทรกมาบ้างแต่ก็ ก็แบบมันไม่ได้เยอะจนแบบว่าทำให้พืชเราเสียหายอ่ะมันก็ยังดูแลได้ง่ายอยู่ แบบไม่ใช่ว่าไม่มีสักต้นเลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็ผิดปกติแล้วนะ <laughs> ก็ยังมีนะคะพี่ๆแต่ว่าก็เอาง่ายกว่า ที่เราปลูกลงแบบ ดินเนาะเพราะว่าน้องก้อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีเวลามานะคะมาดูแลเขาตลอด น้องก้อยก็จะดูแลแบบ เช้าเย็นนะคะ น้องก้อยเคยปลูกบนแปลงแล้วนะคะแต่ว่า น้องก้อยเคยปลูกบนแปลงแล้วนะคะแต่ว่าสู้หญ้าไม่ไหว ด้วยความที่แบบน้องก้อยเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างนะคะก็เลย ไม่ได้แบบเราไม่ได้มีเวลาจะมาถอนหญ้าทุกอาทิตย์เงี้ย น้องก้อยก็เลย ตัดปัญหาว่าหาวิธีทำยังไงให้ ให้หญ้ามันไม่ขึ้นเยอะมันไม่รกนะคะแล้วก็ดูแลง่ายๆหน้าฝนก็ปลูกได้นะคะ นี่นะคะพี่ๆใครที่แบบว่าอยากปลูกผักไว้ทานเองช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนผักแพงนะคะ อยากให้ผักตะกร้าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพี่ๆนะคะ เพราะว่าน้องก้อยทำแล้วก็โอเคนะคะปลูกผักได้สามฤดูร้อนฝนหนาวเลยนะคะ พี่ๆก็ลองเอาไอเดียน้องก้อยไปใช้ได้นะ เอาไอเดียการปลูกผักบนเข่งไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าระบายน้ำได้ดีแล้วก็ดูแลวัชพืชง่ายนะคะ สามารถปลูกซ้ำดินเดิมได้ด้วย เดี๋ยววันนี้น้องก้อยจะขอลาไปกับบรรยากาศสวยๆที่สวนนะคะก็ถ้าใครที่สนใจอยากได้ตะกร้าอยากได้เข่งปลูกผักนะคะไปปลูกที่บ้านก็สามารถสั่งซื้อกับน้องก้อยได้นะคะ น้องก้อยใช้เป็นเข่งเบอร์หกนะคะพี่ๆ